สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำเนาะค่ะเนาะ ของไรธนาธรมึงค่ะพี่น้องพนักงานข่อยน่ะหลายอยู่เด้ เป็นตำมันอยู่ค่ะ เป็นตำมันอยู่ค่ะแผนกทำความสะอาดอ้อย ช่วงนี้มีคนงานค่ะพี่น้องมีคนงานมาซอยหลาย ก็เลยต้อง ดูแลแม่เป็นผู้ดูแลสวนพ่อกับลูกเป็นผู้ ไปเอามาซอย ผลิตเกินค่ะอ้อยค่ะ เฮ็ดยากบ่ครับ ไอ้พ่นเฮ็ดยากบ่ครับ
ไม่ยากไม่
<laughs> บ่ยากวะ <laughs> โอ้คือเซียนแท้ว่าไอ้พ่นนี่เซียนเลยนี่เนาะนะ คุณนะคุณพ่อมันซอยกันเฮ็ดได้ค่ะ เฮาก็จะขูดค่ะ ขูดซอตาซอหยังมันออกสะทำความสะอาดกันละค่ะเห็นบ่ นะ แล้วเฮาก็สิเอาไปล้างเนาะค่ะเนาะ มานี่ค่ะ แล้วก็มาล้างค่ะพี่น้อง ใช้สกอตไบรท์มาไงขึ้นมาด้วยพ่น ล้างด้วยสกอตไบรท์ล้างถ้วยเฮาง่ายๆนี่แหละค่ะ นะ คุณหนึ่งก็ล้างใส่ถังค่ะ จ้ะ พอล้างออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ก็สะอาดค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันแห้งเนาะค่ะเนาะเราจังสิเอามาหีบได้เด้ค่ะ ถ้าว่าแห้งห้ามเอาอ้อยไปหีบเด้อค่ะเด้อ ต้องปล่อยมันแห้งอันนี้เราล้างไว้ยามมื้อแลงค่ะมื้ออื่นเช้าเราจังสิหีบก็คือเบิดคืนเลยค่ะมันก็จะ อ้อยเราก็จะแห้งดีค่ะโกกลมเฮ็ดสั่นขึ้นมาสูงๆจังซี่ค่ะพี่น้อง เพื่อฝุ่นเพื่อหยังคันแม่นยามคืนเราก็จะได้เอาผ้ายางมาคลุมอีกเทื่อนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะทำความสะอาดลำอ้อยนะคะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องกระบวนการล้าง ล้างแล้วก็มาพึ่งให้มันแห้งค่ะพี่น้องแห้งหมดเลยเด้อค่ะนี่เบิ่งลำอ้อยไกลๆเลยค่ะ แห้งนะพร้อมที่จะไปหีบนะคะ อันนี้เอาไว้คืนหนึ่งค่ะพี่น้องพึ่งลมพึ่งหยังเอาไว้คืนหนึ่งเลยพร้อมที่จะไปหีบเตรียมพร้อมนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ กระบวนการล้างอ้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามและเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซ้ำนี่แหละค่ะ วิธีล้างอ้อยของไร่ธนาธรของเฮาเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ